ท่านประธานที่เคารพ ผมสงวน พงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูน วันนี้จะลุกขึ้นมาเพื่อจะขออนุญาตท่านประธานว่าจะแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับการเสนอกฎหมายฉบับนี้ แต่ผมเชื่อนะครับ ว่าอีกสามอีกปีกับสามเดือนที่เป็นอายุของสภาของเราเนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะแก้หรือยกเลิกคำสั่งสี่สิบสี่ได้ ผมปรามาสอย่างนี้ อย่าหาว่าผมนี่ ไม่มีข้อมูลนะท่านครับ เราสามารถจะแก้ไขได้นะฮะ โดยออกเป็นพระบัญญัติ ยกเลิกได้โดยออกเป็นพระบัญญัติซึ่งพระบัญญัตินี้เนี่ยมันเขียนไว้ในสองเจ็ดเก้านะ มันมีการแก้ไขแล้วนะฮะแก้ไขคำสั่งที่สิบเก้า กำลังเข้าสภาในชั้นวิสามัญ แต่ที่ผมยืนยันว่าแก้ไม่ได้นะ ในสิบสี่ปีในสิบหนึ่งปีกับสามเดือนนี้เพราะอะไรครับ ผมยกตัวอย่าง กฎหมายฉบับ ปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเข้ามาในสภาแห่งนี้เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ท่านครับ มาตราสามยกเลิกทุกฉบับนะ ยกเลิกทุกฉบับ โดยไม่มองว่า กฎหมายบริหารราชการแผ่นดินเขียนว่าให้กระทรวงศึกษาเนี่ยต้องมีกฎหมายบริหารราชการส่วนส่วนตนของของกระทรวงศึกษาอยู่ก็ยกเลิกหมดเลย แต่ไม่ยกเลิกคำสั่งสามคำสั่งท่านคิดดูสิ ท่านดูนะครับ เมื่อวันเดือน เอ่อก่อนยึดอำนาจนิดเดียวหลังยึดอำนาจนิดเดียวนะครับคำสั่งที่เจ็ดทับสองห้าห้าแปด ยึดการบริหารกระทรวง ท่านประธานครับยึดการบริหารกระทรวงทั้งหมด แล้วไปยึด เอาเงินของครู สองหมื่นแปดพัน ล้าน ครู สี่แสน คน อาศัยอำนาจที่ท่านประธานเนี่ยเป็นคนลงนามในขณะนั้นนะท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ว่าให้ออมสินเนี่ยสามารถจะลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ชั้นดีได้ เขาได้กำไรสะสมส่งคุณครูเนี่ย เดือนละสองร้อยล้านฮะ ปีหนึ่ง สองพัน กว่าล้านสิบสองปี สองหมื่นแปดพัน ล้านวันนี้ เหลือ สามพัน กว่าล้าน ยึดเสร็จเป็นไงครับ มีอยู่ข้อหนึ่งฮะของการยึดบอกว่าในข้อแปดของคำสั่งที่เจ็ดนะฮะ ว่าถ้าหมดสิ้นคสชเนี่ย ให้คำสั่งนี้เป็นอันยกเลิกไป ท่านดูนะฮะ ในที่สุดในปีหกสิบเนี่ย มีคำสั่งที่สิบเจ็ดเข้ามา ยกเลิกคำสั่ง ที่เจ็ดในวงเล็บในในข้อแปดนะครับ ว่ายึดเลย ไม่ไม่สิ้นสุดไปตามคสชแล้ว ท่านดูดิทำอะไร หลังจากนั้นนะฮะอีกสามวันรัฐธรรมนูญจะประกาศใช้ ออกคำสั่งที่สิบเก้าออกมาอีกฮะเป็นคำสั่งที่ปฏิรูปการศึกษาภูมิภาคเห็นไหม เป็นคำสั่งปฏิรูปการศึกษาภูมิภาคออกก่อนรัฐธรรมนูญสามวัน มาวันนี้ออกกฎหมาย ปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญสั่งไม่ยอมยกเลิกคำสั่งนั้นจะบริหารประเทศยังไง นี่เป็นคำถามของผมนะฮะ หลายคำสั่งเนี่ย ออกคำสั่งมาปุ๊บเนี่ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะรองรมนจังหวัดเนี่ยเป็นพันเอกพิเศษทั่วจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเป็นอย่างนี้หมดเลย คำสั่งเหล่านี้ มันละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ ทุกมาตราที่เขียนขึ้นในรัฐธรรมนูญ ผมจะยืนขึ้นมาในสภาแห่งนี้นะฮะ เพื่อจะพูดเรื่องนี้ทุกครั้งที่มีการพูดถึงเรื่อง กฎหมาย รับทราบเกี่ยวกับองค์กรตามรัฐธรรมนูญเพื่อจะตอกย้ำว่าเรามีคำสั่งอย่างนี้เต็มไปหมดเลย คำสั่งบางคำสั่งออกหลังรัฐธรรมนูญใช้นะฮะ ผมบอกก่อนว่า ยังไม่ปฏิบัติตามมาตราแปดสิบเอ็ด ไม่ปฏิบัติตามมาตราสอง อย่างนี้ทำได้หรือ ทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่า ขอบคุณ ประชาชนและนักการเมืองที่เสนอกฎหมายฉบับนี้เข้ามาแล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่บรรจุวาระแล้วยกขึ้นมาวันนี้แม้มันไม่ได้แก้ ท่านก็ตอกหมุดสำคัญแล้วฮะบนแผ่นดินนี้ ว่าคำสั่งอย่างนี้อัปยศที่สุด ละเมิดละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิทุกมาตรา ที่เขียนมาทุกคำสั่ง ท่านประธานครับ ผมคิดว่า อาศัยโอกาสเนี้ย มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วเราจำเป็นต้องแก้ไหมจำเป็นฮะ แล้วเราจะทำยังไงฮะ หนึ่งปีกับสามเดือนจากนี้แก้ไม่ได้แน่นอนสวก็จะอยู่อีกสองปีกับสามเดือนเท่านั้นเองฮะ ผมคิดว่ารัฐบาลนี้อยู่ยาว เอานโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยมาเสนอต่อประชาชนเนี่ย เลือกพรรคไหนเนี่ยที่ไม่แก้รัฐธรรมนูญอย่าไปเลือก ไม่แก้คำสั่งนี้อย่าเลือก เพราะมันทำลายเรา ทำลายกระเป๋าตังค์ทุนทั่วประเทศเนี่ย ทำมาหากินไม่ได้เลย มีบางคำสั่ง ก่อนปีใหม่สงกรานต์นะฮะ ออกคำสั่งว่าห้ามใช้นั่งหลังรถกระบะ ออกเย็นนี้พรุ่งนี้เย็นเลิก มันเห็นวิสัยทัศน์ของผู้นำจริงๆท่านประธานครับ นักการเมืองเนี่ย แม้อยู่คนละฝั่งเราก็ยังเป็นนักการเมือง วันนี้สภาทำหน้าที่เต็มที่ ได้เอาอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาใช้หมดเลย ประชุมมากไม่เป็นไรฮะ เราสามารถตรวจสอบเขาได้ เราสามารถรับฟังความเห็นของเขาได้เราสามารถประกาศได้วันนี้นะฮะใช้การแถลงข่าวต่อประชาชนเนี่ยเพื่อกำกับดูแลรัฐบาลได้อย่างเดียวฮะ ใช้กฎหมายไม่ได้เลย เพราะกฎหมายไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ย ได้ขึ้นมาลุกขึ้นมาหายใจอย่างปกติ ภาวะอย่างนี้นะครับผมคิดว่าอีกสิบสี่อีกสิบสี่ปีอีกสิบเอ็ดปีข้างหน้าท่านนะครับ เราจะถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า วันนั้น อาจจะมีรัฐสภาแห่งเนี้ย ในสถานที่เนี้ยออกกฎหมาย ยกเลิกคำสั่งเหล่านี้ให้หมดไป สังคมมันไปไกลแล้วครับท่าน วันนี้จำไว้ให้ดีนะครับใครก็ตามที่คิดว่าจะหยุดวันพรุ่งนี้ได้เนี่ย คุณเข้าใจผิด ยังไงพวกนี้ก็เข้ามา วันนี้เราแก่กันแล้วเนี่ยเราต้องตายก่อนเด็ก สังคมนี้เป็นสังคมของเยาวชนเพราะอะไรครับเพราะเขายังไม่ตายเราตายไปแล้ว ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นหมุดหมายที่ท่านไม่ต้องเสียใจครับส่งกฎหมายเข้ามาอีก ขอบคุณนะท่านประธานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ